น้ำเข้ามาสี นี่
เป็นทางการ
เนื้อสีเฮาน่ะ เนื้อสีเฮา มันจะออกแบบมันจะออกแบบบ่เทาก็บ่แม่นเทาว่าขาวก็บ่แม่นขาว ว่ามันจะออกแบบว่าขาวฟ้าๆนะ ขาวออก
โอ้
เออ
เออแต่ทางในบ่แม่นติ
ดำ ดำเนาะครับ อ๋อ เม็ดซาวพี่น้องเนาะ ตอนแรกนะว่าสิเอาหกสิบคูณหกสิบ
อ๋อเป็นได้หิน
บัดนี้ มันเบิดบัดนี้นี่อันนั้นก็ได้ว่าสิเอาดีสรุปแล้วก็ไล่ไล่ตัวนี้พี่น้องมาตะกี้เอา <laughs> เป้าหมายเอาตัวลายอัน ลายมันจะมันก็เป็นลายลักษณะเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันมันหน้ามันครึ่งหนึงอะนะครึ่งหนึงของตัวนี้
ว่าเฮามาหมดแล้วมันจะทำกัน
อ่า แม่นแม่นเนาะเพราะว่าสองแก๊สกับซ้ำกันกับตัวนั้นเนาะ
แม่
<laughs> มันยาวดิ เฮ้ยสร้างไว้มาบ่มื้อนี้ สร้างไว้นอกพี่ก็ได้ว่าเออ
ตั้งนะโมเพิ่น
คือมืดแท้เนาะเดี๋ยวว่าเฮาตากแดดหลายบ่
เฮาตั้งเด็กแล้วเฮา
ยังเอาไว้ในเนาะ
ไว้นั่นแหละเฮาสิใส่
เออพี่น้องนี่ยาแนว อึ๊บเออเปิดไฟก่อน เบิ่งออกเบิ่งก่อน อ๋อโธ่งามอีหลีนี่
เออ
อ๋อ มันมี ถ้าว่าหลายเพศนี่แฮ่งหนักเลยเนาะ
หนักแล้ว แต่ว่าหน้าหกสิบคูณหกสิบก็ทำสองแผ่นพุ่นคือกัน
อันนี้ก็สองแผ่นเด้อ มันสามเมตรเนาะ ใส่แผ่นหนึ่งแล้วก็ บัดนี้แผ่นแผ่นที่สามนี่อาจจะได้ประมาณมาตัดครึ่งหนึงนี่ใส่จังสิพอเนาะ อ่า บัดนี้เฮามาปู นั่นก็ผ่าครึ่งบ่มาปูนี่ พอได้อันกันเปื้อนมาหน่อยนึงอะนะ อันอันคือว่ามันเดือหยังเฮาก็แนบแถวๆนี้เลยก็ได้ ให้มันเป็นสีเดียวกันเลยนะมันจังแบบงามเด้ อ่า พอหลายเติบเลยเนาะน้ำนี่ก็ ออกไปซื้อเครื่องพี่น้องเนาะออกไปซื้อ กะโหลมาเพิ่ม ครับสี ได้น้ำมาพร้อมเนาะ ห้าแพ็คพี่น้องห้าแพ็คแล้วก็ตัวน้อยซาวแพ็ค นี่ซื้อมาไว้ขาย <laughs> เนาะอันนั้นเป็นกะโหลอันเป็นครัวเฮาอะนะแล้วก็สีน้ำแล้วก็มีสีทาบานประตูน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะไปเดี๋ยวก่อนอื่นก็สิเอาอันนี้ลงซะก่อนเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีบ่สุขสู่คนพี่น้องเอ้ย เอาน้ำลงก่อน จะได้มื้อนี้ลูกค้ามีอยู่บ่
ก็เรื่อยๆอยู่
เรื่อยๆอยู่เนาะ
เรื่อย
อายุถามไปสิมีเรื่อยๆเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยหันมาทางนี้กะ ทางวาสาลีสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โอ้เปลี่ยนคนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว คนใหม่
<laughs> มีสีตาบัดนี้เนาะ
ปกติตะกี้สองตาเนาะ
เออมีสีตา
อากาศมันร้อนเลยบ่เซน
เอ อตัววาสาลีพี่น้องเนาะถือว่า กลับมาอีกรอบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาลุยงานนำกันมาได้จักมื้อแล้วนี่
อ่าสองมื้อนี้สามมื้อนี้
สามมื้อนี้เนาะเออ นั่งรถยังมา
อ่ารถสายทางมา
อืม
บ้านเราเอิ้นรถรถเมล์บ่รถทัวร์
นั่งรถนั่งรถสายทางหรือว่ารถทัวร์มาเนาะ
แม่น
เคยได้ยินว่าสายค่าอะไรกี่
อืม
สายทาง
<laughs> เอาเอาพี่น้องเอายับมาอีกก็ได้เนาะจะว่าแต่กล้องเฮาฮ้อนแลดนี่
อ่าบ่ได้
คืออยู่สายกล้อง
มาลุยงานนำ อีกครั้งพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวสาลี
โดย
อ่า เป็นจั่งใดอยู่คือได้ อ่ากลับมาต่ออีกบัดนี้
อ่า
เวียกงานอยู่หั้นเด้เป็นจั่งใด
มันก็ได้งบประมาณมันก็บ่ปานใดพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าเวียกงานเงินเดือน
อาๆๆค่าครองชีพสูงเงินเดือนบ่ถูกเนาะ
คือจั่งคลิปบ่สดีลงนะ แม่น แม่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปบ่รอดอีก
เงินเงินมันบ่
หันไปทางไหนก็พอแล้วเนาะ
คงที่ปานใด
เออ อา
ก็เลยมาพี่ก่อน
อาๆๆอา
อ่าได้ทุนหน่อยหนึ่งก็มาเฮ็ดเวียกเดินงานต่อพี่น้องเอ้ย
อ่า
พอดีว่าได้งบประมาณมาก็บ่หลาย
ได้ได้หลายอยู่แต่ว่าพอได้เติมน้ำเติมน้ำเมืองน้ำมันช่วยกันอยู่แต่ว่าบัดนี้เนาะ
อ่า พอได้อยู่เนาะ
<laughs> เพราะว่าทางนี้ก็ช็อตคือกันเลยบัดนี้นะ
เออสอดแล้วบ่ โดยโดย
<laughs> เอาเอาหยอกว่าหัวกันไปแหละก็เบิ่งกันไปหั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
สภาพการงานทางทางนี้ก็คือว่าแหละมันก็เริ่ม อ่าถดถอยลงคือกันแหละทางบ่แซนก็
โดย
อ่ะลูกค้าเพิ่นเข้ามาแล้วบัดนี้ อ่าไปไปขายเครื่องไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจั่งว่ากันต่ออีกเนาะอืม ขายได้บ่ <laughs> ปะไว้หม้องได้หม้องใดในบ่ อืม น้ำมาไว้พี่น้องเอ้ย โอ้สาบุญ
เออ
สวัสดีเด้อ
เออเนาะ
บ่ได้ไป
มือนี่
บ่ได้ไปเวียกบ่มื้อนี้
ไปลงบ่ได้
ฮะ
ไปลงบ่ได้ทางเงินกันได้เจ้าเอาดินกัน
เออ
แม่
โดยโดย
เฮ้ยไปหน้ามานั่งน่ะ
แม่น
ซื้อเครื่องครับ
ลูกมันนายเอาพวกมาถงแกงกินนี่
อืม
เออ
เพราะว่าเราพวกเจ้าเช็ดสวนน่ะ
ก็โรงเรียนไปทางหมอหกหมอได้ข่อย
อ่า <laughs>
ไปไปไปกันเด้อ
โอเคโอเคเอาคนเครื่องลงก่อน อืม มาพี่น้องเอ้ย พอดีว่าพ้อทางสาวบุญเพิ่นเนาะ คนไกลเติบอยู่เด้นี่ก็เนาะ เออ ว่ากันมันว่าสิไปจอดไว้หน้าร้านน่ะก็ วันนี้มันมีเครื่องตัวนี้อีกอะนะ
เฮ็ดหยังบ่แสน
อันนี้บ่
แม่น
เป็นกะโหลอันนี้นะ
เป็นกะโหลบ่
โดย กะโหลพี่น้องเอ้ย กะโหลปูนครัว เดี๋ยวมาวางไว้ทางนี้ก่อน
จังหม้อเนาะ ง่าย
น้ำเข้ามา
อากาศต่างกันเนาะบ่แสนอากาศ
ฮะ
ต่างกันกับอยู่ปากซองเนาะ
ไปไหนคนละเรื่องกันเลยบ่
คนละเรื่องกันเลยเนาะ
เออบ่ได้คือกันบ่
บ่บ่คือได้บ่แสนไหนอยู่ปากซองนี่เย็นเด้
เออ
อ่ามาแต่บ้านเฮานี่ร้อนบ่
เพราะมันปลูก
ฝนก็ตกเด้อบ่แสนอยู่
มันก็ตกเรื่อยบ่
ตกเรื่อย
เออ มาบ้านเฮาเลยร้อน คนละโลกกันเลยเนาะ
คนละโลกกันเด้อ
เออ เอาน้ำมาน้ำแพ็คน้อยมาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ซาวแพ็ค แพ็คละสิบสามเฮ้ยแพ็คแพ็คละสิบห้าพัน เออสิบห้าพัน แพ็คน้อยนี่ นี่น้ำเสือนี่ น้ำเสือนี่ก็ตกหนึ่งห้าพัน พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดหนึ่งจะได้บ่แสน
โอ้ แพ็คหนึ่งก็ เท่าไหร่ ข้อยซื้อแต่เก่าน่ะบาง ซื้ออยู่ข้างนอกตะกี้นี่ บางร้านก็ถูกบางร้านก็แพง บางร้านก็สี่สิบห้าพัน
โดยโดย
แพ็คหนึ่งอะ อึ๊บโอ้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  โอ้ยเนาะ รุดเด้ รุดว่ะ ขาดไว้แท้ อ่ะ เอาเครื่องลงก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ไปเวียกก็อยู่เรือนอยู่ อากาศร้อนเนาะ <laughs> มาสีข้าวบ่
บ่แล้วสิออกมา
จะออกนานึกว่ามาสิ
เขาอื่นก็สิมาสี
ฮะ
อื่นก็สิมาสีเขา
เอ อ
อืม
อ่าใกล้ได้ไผกันเนาะใกล้เตรียมลงไร่ลงนาเด้
เออ แม่นเออ
<laughs> อ่า ไปเอา เที่ยวไกลเติบ เอาล้อบ่ไปอยู่เอา
ซื้ออยู่ได้บ่แสน
ฮะ
ซื้ออยู่ได้ สิบ่ฮ้อนบ่
บ่ดอก
ตากแดดเด้
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องตัวนี้เราว่าจะเอาลงไว้นี่นะ
เป็นกะโหลเนาะ
อ่า ฮัลโหล
กับสีเนาะ
อืม ปึ๊บ โอ้แม่ค้าก็ยังทอนเงินบ่แล้วอยู่
โอ้ยเพิ่นเอาไป
อ่า ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวเราขนน้ำลงแล้วก่อนก็ได้ อ่าเบรกก่อน อันนี้สีอันนี้ นี่เด้สี นี่
เป็นสายตาเนาะ
เนื้อสีเราน่ะ เนื้อสีเรา มันจะออกแบบมันจะออกแบบว่าเทาก็บ่แม่นเทาว่าขาวก็บ่แม่นขาว ว่ามันจะออกแบบว่าขาวฟ้าๆนะ
โอ
ขาวอ้อกฟ้าๆหน่อยหนึ่ง
เขาฟ้า
อ่าขาวฟ้า นี่ยาแนว ยาแนวก็สีดำเด้ โอ้
สีดำบ่ยาแนว
โอ้ดำทุ่ม
ยาแนวใส่เออใส่อันกะโหลดำเนาะ
อืม ตาเสือแล้วเนาะ นี่ บ่มักอีหลี
เทื่อละแผ่นบ่เตือนบ่
อ๋อแกะเบิ่งก่อนแกะเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งก่อน
ตรงปกบ่ติ
สียังบ่แสนสีเขียวบ่
สีเขียว เออก็เอ๊ะ
สีเขียวนะแม่นบ่ตรงปกนะได้กลับไปเปลี่ยนอีก
สีเขียวก็อันนี้ก็แม่นก็ก็จะถูกต้องของเจ้าสีเขียวอันนี้
สีเขียว โอ้
เออ
โอ้แต่ทางในบ่แม่นติ
ดำ ดำเนาะหาตกเอา
อ๋อ
โอ้งามได้บ่แสน
เม็ดซาวพี่น้องเนาะ ตอนแรกนะว่าสิเอาหกสิบคูณหกสิบ
อ๋อเป็นได้หิน
บัดนี้ มันเบิดบัดนี้อันนั้นก็ได้บัดสิเอาดีเบิด
อ๋อ เอาดีเบิดเบิด
เออไล่ไว้น่ะตัวนี้น่ะมันถือแก๊สหนึ่ง อ่าสี่แสนสิบพัน
เอ้าเอาไปเบิ่งมื้อนั้นคือบ่ฮอด
บัดมื้อเมื่อวานนี้ว่าแสนแสนถามน่ะ อ่าสามแสนเก้า
โอ
บัดบัดตัว้นั้นน่ะบัดตัวหน้าหกสิบน่ะหน้าหกสิบน่ะ สี่เอ้ยสามแสนห้า
อ๋อ
แต่ว่า คันบัดเราเอาอีหลีมันก็ตกอยู่อ่า สามแสนหกสิบปลายพันเด้แก๊สอันนั้นก็เพราะว่าเงินมันขึ้นเพิ่นก็เลยปรับราคาขึ้นอีกเด้
โอ้เงินขึ้น
อ่าเงินขึ้นช่วงนี้น่ะเงินเงินบาทขึ้นเอ้ยเงินเงินกีบเราขึ้น
เงินกีบขึ้นเงินบาทแข็งตัว
อ่าก็เลยเพิ่นก็เลยปรับราคาใหม่ พี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่มขึ้นอีกเนาะ อ่าโธ่ไป
เอาเว้าถูกอยู่หั่น เงินกีบขึ้นให้เราหลายๆเนาะ
ฮะ เออเราได้หลายป๊องามอยู่บ่จะดี
งามงามบ่แสน
โอ้มันก็เบิดซะบัดมันก็มีหลายคิดว่าสิเอาสีสีน้ำตาลก็มีแต่ว่าข้อยว่าบ่มักบัด สีน้ำตาลแบบแบบคือเสื้อเจ้านี่นะ
เออ โดย
อ่ามันเป็นลายๆคือลายหินนี่แหละแต่มันเป็นสีน้ำตาล
อืม
อ่ะย่อเอาสองคนเอามันจั่งบ่เนาะ มักเด้สองแผ่นนี่ก็
เออ
อ่ะโอเค
เอากล่องหนึ่งมีสองแผ่น
เออบัดตัวนั้นบัดหกตัวนั้นบัดหกเอ้สี่แผ่นตัว ตัวนี้น่ะ ตัวหกสิบคูณหกสิบน่ะมีอยู่สี่แผ่น บัดตัวเมตรซาวคูณหกสิบนี่ มีอยู่สองแผ่น
โป่ง
อ่ะโคนนี้ก่อน อ๋อโถ่เอาเข้าไว้ในเพิ่นเด้อเมียนเอาไปหยังวะ
เอาสิเป็นหยังมันก็แล้วเลย
เนาะป้าเข้าไว้ในพุ
จังไดเพิ่นก็สิได้
เฮาก็วางเจ็บโลด อ่า
มีฮอดกันบางเทื่อมื้อนี้เพิ่นบ่มา
ระวังได้บ่จะดีเด้
ปุแห้ง
บางเทื่อมื้อนี้เพิ่นบ่มาก็ยันได้ผลมาอีก
<laughs> เออ
เสียได้บ่เสีย
นี่วางไว้กลางเลยอ่าไว้กลางนี่เลย อ่า โอเค
ได้ได้
เออเออ เออเออ อ๋อ
ประตูก็เฮาปูก็โลขึ้นอีกมันเตี้ยไปอีกเนาะ
อ่ะหรือว่าหรือว่ายับออกกันว่า
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ตัวตัวเฮาแก้นี่เอาเอาไว้เอาไว้เทิงสินะ ยันว่าอยากเบิ่งอิหยังก็เฮาพอได้นั่นเอาไปได้เอามาก่อนย่อไว้ก่อน อ่าตัวกะโหลเพิ่นก็ปูเรียบร้อยแล้วยังเหลือใส่ยาแนวกับขอบข้างเนาะ พอดีซื้อมาเพิ่มอีกสามแก๊ส อ๋อตัวหนักเติบนี่ก็ บ่ได้ธรรมดา นี่แต่ว่าว่าสิดีมาซอยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> ว่าสิดี
บ่แห้งเนาะเจ้า
ฮะ
แต่บ่แห้งเนาะ
โอ้ยเออ
ไปเด้อ
ถ้าก็สิเอาว่าสิดีเข้ามาเลยๆเลยว่ะ
ก็แม่นอยากให้เรามาช่วยดิ
เอาช่วยงานกันนี่แหละเนาะช่วยเวียกกันนี่แหละเนาะ
บ่แล้วก็ยั่วเรามาแล้วเนาะ ยั่วเรามาเรามายั่วช่วยเราอะ
โอ้เนาะผู้พวกแนวจะได้ก็สิท่าไปนำกันอยู่บัดนี้ผู้ท่าก็ท่าอยู่ผู้ที่ไปก็ทางอื่นเด้ออยู่อะ
แม่นเนาะ
อ่า
ช่วยๆกันมันจะแท้
อ่า
โอเค
ว่าจังไดก็ไปนำกันคือเก่าแหละมื้อนี้ก็
บ่ฮอดที่เนาะ แม่น
บัดพอเฮาปูกะโลขึ้นแล้วประตูมันก็ อันเตี้ยลงมาอีกเนาะ
ช่วยต่างบ่
เอาไว้ไว้ตั้งก่อนไว้ไว้ตรงๆเลยตัวนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะย่อตัวนั้นขึ้น เพราะว่ามันแก้แล้วนะจะว่าอยากมันจะเบิ่งลายอย่างหยังก่อนสินะ อ่าขึ้นได้คันว่าเราแบบบ่แก้บ่หยังนะ
คืนได้
อ่าขึ้นได้ ภายในสามมื้อ
มีรับประกันเนาะ
อืม
รับประกันคืนเนาะ
อ่าแสดงว่าเจ้าจะแกะก่อน <laughs> โอ้หนักดีเนาะ สองแผ่นหนึ่งก็ สรุปสรุปแล้วก็ไล่ไล่ตัวนี้พี่น้องมาตะกี้เอา <laughs> เป้าหมายเอาตัวลายอัน ลายมันจะมันก็เป็นลายลักษณะเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันมันหน้ามันครึ่งหนึ่งอะนะครึ่งหนึ่งของตัวนี้
ว่าเฮามาบวกกันแล้วมันก็ทำกัน
อ่า แม่นแม่นเนาะเพราะว่าสองแก๊สกับซ้ำกันกับตัวนั้นเนาะ
แม่น
<laughs> มันยาวดิ เฮ้ยสร้างไว้มาบ่มื้อนี้
จ้างอาบน้ำเพื่อนลูก
เออบ่ได้เลย
หลับตื่นนอนบ่จักกลางกะ
เออ ต้องมาได้มื้อนี้ได้
ลูกว่ามาจอบเช้านี้วันหน้ายังบ่มาว่ะ
เออ
ยันผ่านเจ้าซื้อเครื่องมาบ่จัก
มาจอบเลยเลยเนาะ
อ่ามารถบัสนี่เครื่องครบแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
อืม นี่สีท่าบานตัวนี้เอาไว้ท่าบาน
อ๋อ บานประตู
อ่าบานประตูนี่แหละนี่
เก่าเนาะ
เก่า
มันแบบว่าเป็นบานที่ว่าเราบ่ได้ทาสีเด้ มันเป็นบานแบบไม้เก่าแต่ที่เอามา
นี่ลายเก่าอยู่บ่แหละ คือบ่แม่นลายเก่าเฮ้ย
เอ้าทางว่าละบัดคอยแก้เป็นหยังบ่เผาสี ถ้าบ่แม่นลายเก่าก็ไปเปลี่ยนได้เนาะ อันนี้ข่อยเบิ่งนี่จงสิเป็นลายอันปูกะโลอันห้านเฮาหั่นอันนี้น่ะ
เออหรือว่าเฮาเฮาแก้ถูกเฮาแก้บ่ถูกตัวนั้นบ่
แกะเบิ่งอยู่คอยคอยแกะออกอยู่ อย่าไปฉีก แกะอันนี้ได้ ดึงเอาอันนี้ออกนี่ได้
สร้างว่าแต่บ่แม่นลายเก่า
สีมันคือนั่นอยู่เนาะ
เอาเจ้าบ่ได้เอาภาพให้เพิ่นเบิ่งบ่
ให้เพิ่นเบิ่งอยู่ เพราะว่า มันสีมันจนหมาดเลยนะ
ตัวนี้น่าจะถูกเนาะแม่นบ่ อันเดียวของเดียวกันบ่
แกะเบิ่งอยู่
ยังบ่ได้แก้ว่าบ่แม่นน่ะติ
อ่า
เออเออ
แกะบ่ถูกกันเลย
เออ คือกันอยู่แล้ววะ เออถืออยู่ถืออยู่
ไม่ได้ไม่ได้หินเลย
อืมอันนี้ตัวแก้บ่ถือลายมันติ <laughs> ข่อยไม่เนาะข่อยขี้คร้านไปเปลี่ยน
ตกอกตกใจเบิดทีนี้เนาะ
ข่อยข่อยขี้คร้านไปเปลี่ยนมันหยังดอกกันคือว่าบ่ถือก็ได้ <laughs> มันถือแล้วก็ได้เอาไป เออ ได้บ่ได้ได้บ่ มันไปเปลี่ยนรถได้เนาะ สั่งไว้นอกพี่ก็ได้ว่าจะดี
ฟังน้ำโมเพิ่นเนี่ย
ฮะ บ่ ไว้นี่ก็ได้นี่
อ่ะผมก่อนนะ
อ่าอันเดียวกันเด้เนาะนั่นน่ะนี่ซื้อวันนี้นะ โอเคเดียวกัน
เดียวกัน
อ่า เอาวางไว้ดุมก็ได้
มีกะโหลก
หาวางไว้ดุมได้ คือบ่
เอวมันน่ะเด้
คือเนาะ นี่คืออยู่
ตกใจเบิดยันบ่คือ
เออ ข้าได้เปลี่ยนอะไรดอก อ่า อ่าตัว เอามาเพิ่มอีกสามแก๊สเพราะว่าสีทาน้ำมันพร้อมเด้สีใส่ขอบนี่มันน่ะนะ
ก้อยเอว
อ่า ไว้เดี๋ยวพอ
เบิดแล้ว
มา
ตั้งแต่ว่าบนครัวเลยนะ
ไว้ในพุ่นแหละ
หาที่ลงมานี่บ่
บ่ลงมาแต่วานพุ่น
จะเมื่อวานนี้
มา มารถ คือมืดแท้เนาะเดี๋ยวว่าเราตากแดดหลายบ่
เฮาตั้งเด็กแล้วเฮา
ยังเอาไว้ในเนาะ
ไว้นั่นได้ ใส่
เออพี่น้องนี่ยาแนว เบิ่งไปเปิดไฟก่อน อึบอ่า เบิ่งออกเบิ่งก่อน อ๋อโธ่งามอีหลีนี่
เออเออ
อ้อ เบิ่ง อันนี้ ถ้าว่าหลายแผ่นนี่แฮ่งหนักเด้เนาะ
หนักแล้ว แต่ว่าหนาหกสิบคูณหกสิบแต่ทำสองแผ่นพุ่นคือเขา
อันนี้ก็สองแผ่นเด้อ มันสามเมตรเนาะ ใส่แผ่นหนึ่งแล้วก็ บัดนี้แผ่นแผ่นที่สามนี่อาจจะได้ประมาณมาตัดครึ่งหนึ่งนี่ใส่จั่งสิพอเนาะ อ่า บัดนี้เรามาปู นั่นก็ผ่าครึ่งบ่มาปูนี่ พอได้อันกันเปื้อนมาหน่อยหนึ่งหั้นนะ
อืมอืม
อ่า อันคือว่ามันเหลือหยังเราก็แนบใส่แถวๆนี้เลยก็ได้ ให้มันเป็นสีเดียวกันเลยนะมันจั่งแบบงามเด้ อ่าให้มันจั่งเข้ากันกับอัน อ่าอ่าง
อ่างสีดำ
อ่างอ่างนั่นก็สีดำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่างก็สีดำอันนี้ก็สีดำแบบว่ามันมันกันเปื้อนว่าซั่นซะสีนี้นะ อ่า ปาโธ่ ถือว่าสมควรเติบ
แบบแบบทัดกันเลยเลยนะเนาะพื้นกับสีขาว
บิลข้อยอยู่ไสเด้วะ
สีดำเนาะ
บิลข้อยอยู่ไสวะ ข้อยสิได้ไปเอาบิลนำรถข้อยอยู่หั้น <laughs> แล้วไปเอาบิลมาอีกพี่น้องเอ้ย จะไหวได้มักนำอยู่บ่
งามอยู่
อ่า
โอ้ยมันก็ทำนี่แหละเนาะเหลื่อมมามากสิว่าบ่มักเนาะ
ราคาก็แพงราคาก็แพงอีกติ
เออแต่ว่าก็แพงค่ะ
<laughs> ก็ได้มาปู
บ่มื้อเฮาไปเบิ่งอะบัดซำเอาแต่มื้อนั้นน่ะก็แล้วเนาะ
ราคาเพิ่นบ่ขึ้นมื้อนี้น่ะ
เออบัดมื้อนี้บัดว่าเงินขึ้น
บอกช่างได้เลยคันว่านั่นก็ นี่ให้เพิ่นปูพอหน้ามันเบิดแหละ
อืม
อ่าก็คือว่าเราบ่อยากใช้เบิดแผ่นเนาะเราก็ให้เพิ่นขีดแล้วก็ แหกครึ่งหนึ่งแล้วก็ เอามาวางกันเปื้อนซี้หั้นนะ
บ่ บ่เซ อัน อันอันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ไล่ค่าสร้าง ตัวตัวตัวอันแก๊สยาว
จั่งหวะมันก็สิบ่บวกกันเลยบ่
บ่แม่นเด้อันนี้เพิ่นล้านหนึ่งเฉพาะตัวนี้เด้
อ่าเอามาเขามาเพิ่มอีกก็ต้องเพิ่มอีกก็
เออเพิ่มก็ต้องได้เพิ่มอีก
เออก็นั่นแหละก็บ่หลายแก๊ส ก็มีแต่สามพอดีเป็นหกแก๊สน่ะ
ตัวใดล่ะบ่
หกแก๊สก็สองแสนบ่ ได้บ่แม่นบ่ แก๊สละห้าสิบพัน
ตัวนี้เพิ่นสิได้หาซื้อมาอยู่บ่
เอามันก็มันก็ กะเลมันก็ส่ำกันได้ อ่ะ
เออ
เนาะแผ่นน้อยก็กะเลส่ำกันคือเก่าเพียงแต่ว่าต่างแค่แผ่นมันน่ะนะ
อ๋อ
อ่า อ่ะมาเปรียบเทียบนี่สามแผ่นนี่เห็นบ่ มันส่ำกันได้
เพราะว่าแก๊สหนึ่งมันมีห้าแผ่นเนาะ
อืม ใช้ตัวนี้สีตัวนี้ อ่าบิลสีนี่ สีนี่ล้านเก้า หนึ่งล้านเก้าแสน นี่สองทางนี้เด้ <laughs> ตัวนี้พันหกตัวนี้นะสีนี่นะ หนึ่งพันหกร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้พันสามร้อยตัวนี้ครึ่งหนึ่ง ถ้าว่าเต็มแม็กกะถ้าว่าทางใหญ่กะสองพันห้าสีตัวนี้นะ เอามาทานี่นะเอามาทานี่
จะมาปรับปรุงเลยเนาะ
อ่าเปลี่ยนเกาะใหม่เลยนะ
เป็นเกาะใหม่มาเช้า <laughs> เช้าเช้าก็สิได้ขอให้เพิ่นโบกให้
เอออันนี้เพิ่นก็ ใส่ขอบมาอย่างดีเนาะ
อย่ามันแตก
อืม สมราคาดีโอ้ อืม แล้วก็ใช้บิลตัวนี้เฮาเด้ อ่าบิลน้อย บิลน้อยเฮานี่เบิ่งก่อน เฉพาะซื้ออันกะโหลเพิ่มอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีกะมีกะโหลตัวนั้นน่ะตัวตัวสามแก๊สเนาะลายเดียวกันนี่เนาะ สามแก๊สแล้วก็กับตัวนี้ก็สามแก๊ส พอดีเป็นหกแก๊สแล้วก็ยาแนวอันหนึ่ง ก็รวมกันก็พอดีเป็น หนึ่งล้านห้าแสนแปดสิบแปดพัน เนาะ
อ๋อซื้อกะโหลกับยาแนวเนาะ
อ่า ถ้าว่าเอา เอาอัน ลายอันสีดำที่ว่าบ่แสนเลือกไว้น่ะหน้าหกสิบคูณหกสิบน่ะ ลายนั้นน่ะว่าสิเอาสองแก๊ส คันเอาสองแก๊สก็คันชื่อว่าเราสิกันปอกกันเปื้อนก็มันก็สิบ่บ่พอคือเก่าหั้นนะ
บ่พอ
อ่าก็เลยเอาเอาตัวใหญ่นี่มันก็สิได้ความยาวเนาะ พี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่มสามแก๊สเลย
ก็สิพออยู่เนาะเราใส่กันเปื้อน
อืม พอพอบัดนี้ ให้เป็นสีเดียวกันเบิดเลย งามมันก็มันลื่นนะเพื่อสิทำความสะอาดก็ง่าย อ่าเอาพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลที่ว่า ทางว่าแสนซื้อเครื่องเพิ่มเติมในมื้อนี้เนาะทั้งสีทั้งกะโหลเนาะ อ่าแล้วก็ตัวนี้เนาะสีนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ารวมทั้งหมดก็เป็นเงินของทางแม่ฮักหรือว่าทางแม่ตู้อนุนเนาะ ที่ว่าได้ ฝากเงินมาให้ต่อเติม ซ่อมอ่าปรับปรุงเรือนครัวเนาะ อ่าทางแม่เพิ่นว่าตอนแรกว่าฉันว่าสิบ่ใช้ได้ขอบมันน่ะ <laughs> ขอบข้างมันน่ะ <laughs> อ่าอย่ามันสิ้นเปลืองไปอีกทีอะนะก็เลยว่า สิใส่ปูแหละ พอหั้นนะ อ่าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ตัดสายไปเนาะรับสายโทรศัพท์ ทางแม่ตู้อนนท์เพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ยก็ โอเคบัดนี้เนาะอ่าเบิ่งเฮาสิสรุปเบิ่งก่อนเฮามันเท่าใดอันเฮาซื้อเครื่องมื้อนี้ อ่าราคาเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บ อ่าเท่าประมาณเด้อ ล้านอ่าล้านห้าเนาะ
เออเอาน้ำให้ผู้เฒ่ากินก่อน
อ่า ตัวนี้ก็ฟรีตัว <laughs> ฟรีก็ฟรีก็มีบิลคักแน่เนาะ ตัวนี้บิลแรกตัวนี้ ล้านห้าแสนแปดสิบแปดพัน ล้านห้าแสนแปดสิบแปดพัน บวก หนึ่งล้านเก้าแสน พอดีสามล้านสี่แสนแปดสิบแปดพันพี่น้องเนาะรวมทั้งหมด ซื้อทั้งสีทั้งหยังนี่นะ เนาะ อ่าโต บาดนี้แหละให้ช่างเพิ่นจัดการบาดนี้ถือว่า อันซื้อมาครบแล้วเครื่องเนาะ อ่าให้ช่างเพิ่นจัดการทาชมทาสี อ่าใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่อ่างเนาะก็ถือว่าเปิดใช้งานพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอาก่อนอื่นเบิดก็ขอบคุญขอบคุณทาง แม่ตู้อนนท์เด้อเนาะทางแม่ฮักพี่น้องเอ้ยที่ว่า อ่าปรับปรุงเรือนครัวให้เนาะก็ขอให้แม่ อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเด้อแม่เด้อเนาะอ่าเฮ็ดกิจการเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุเนาะให้อยู่ดีมีแรงทั้งครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนจะได้ลำลาไปก่อนแล้วก็จะได้ไปเวียกไปงานต่อก่อนบัดนี้เนาะทางบ่สดีก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องก็ไปนำกันคือเก่าหั้นแหละมื้อนี้ก็เนาะจั่งใดก็ฝากให้ได้พี่น้องเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจ ให้ให้แน่พี่น้องทางบ่าวสาลีบ่าวบุญเผยเนาะ โดยโดยไปสบายดีพี่น้องเอ้ย